แล้ว นอนแล้ว
อ่า ดีใจจะได้กินอาหารใช่คงคิดแบบนั้นนะคะวิ่งมาแล้วก็กราบเราเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นคงจะบอกว่าแม่สวัสดีครับแม่ไปไหนมาคิดถึงจังคงจะว่าอย่างนั้นนะ
อิ่มแล้วนอนแล้ว อิ่มแล้วนอนแล้ว
<laughs> คุณ เอ ซี เอส ดีใจว่าจะกินอาหารคุณวิภาวันทีพีเรื่องจริงมาแล้วสวัสดีค่ะแม่ครูเอ้าไม่แจ้งเตือนเลยค่ะเหรือคะหรือว่าเป็นเพราะเราไม่ได้ขึ้นหรือเปล่า <laughs> เป็นกับเราไม่ขึ้นไลฟ์สดหรือเปล่าคะอืมเนาะเนี่ยค่ะเนี่ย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 เล่นอยู่นี้แหละกินอิ่มแล้วก็นอนเล่นแล้วค่ะนะคะน้องๆมาเฝ้ากลัวแม่ครูหนีอีก <laughs> สงสัยใช่ค่ะมามุดอยู่นี่อ้าวได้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 โอ้ยครับแม่ไม่ไปไหนแต่ว่าไปแน่นะพรุ่งนี้นะแม่ไปอีกนะสองวันนะลูกนะโอ้ยโอ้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 ครับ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 อู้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 ดูดูดูกับเอฟ
ดูดูทำหน้า โอ้ โอ้โห ขี่ปอยทำไม
ซี ดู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 
โอ้โห
เอ้ยดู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 ครั้บครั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 บโอ้ยไม่ไปไหนไม่ไปไหนมาก็เอาข้าวให้กินไงพี่ปอยอยู่อยู่ไงพรุ่งนี้นะลูกพี่ปอยอยู่อยู่พี่ปอยอยู่กับอ่าพี่นิกกี้อยู่ครับแม่ก็ทำกับข้าวไว้ให้อยู่ลูกนะทำกับข้าวให้อยู่นะน้องลายนะนู่นน้องลายไปเดี๋ยวนู่นนู่นนู่นโอ้ยนะเอาอะแม่อยู่อยู่ลูกหนูจะอ้อนอะไรนั่งหนาเอามาเอาขนมมาให้ไหมอ่ะเอาเอาเอ๊ะไม่อิ่มแล้วบอกโอ้อิ่มฝังอย่างเดียวอืมอ่ะไปพอละ
โอ ย
<laughs> ผลให้ไม่ได้สิอย่าว่าเด้อ เขาถุงขนมมาก็หยิบให้เขาอ่าพอได้ล้างปากเนาะอ่าล้างปากเหมือนเรานี่แหละค่ะกินแบบอิ่มน้ำสำราญแล้วก็ล้างปากของข้าวของหวานเนาะผลหมากรากไม้นู่นเจ้าลายก็ไปเงี้ยอ่าเคี้ยวกรุบๆแล้วค่ะอ่าพี่นิกกี้ก็จัดการเลย
อืมกัดแล้วกัดแล้ว
<laughs> โอ้ดีใจค่ะนะนี่แหละความอ้อนของน้องๆเนาะอืมความอ้อนและความน่ารักของเขาอยู่ไหนก็มามุดอืมนะคะอืมขา <laughs> อ่านะคะอ่าน้องมาเฝ้ากลัวแม่ครูหนีอีกสวัสดีค่ะน้องมุกค่ะมาแล้ว
กินขนมอีก
วันก่อนนั้นมาที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเพราะว่ามาจากบ้านนะคะก็มาค่ำเนาะนะคะไปบ้านเนาะก็ไปถ่ายรูปกับลุงจิมมี่นะคะก็ไปแวะดูบ้านเนาะแล้วทีนี้ก็จะรีบไปอ่าแม่นกจะผูกแขนวันนั้นแต่ว่าไม่ได้ไปด้วยเพราะตัวเองเพลียนะคะอ่าลุงจิมมี่ก็บอกว่าไปด้วยหน่อยไปไม่ได้ค่ะเพราะมันเพลียเนาะอืม
โอ้โห อร่อยไหมพี่นิก
มันเพลียนะคะก็เลยอ่าไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลยนะคะอืมวันที่สองค่ะพอดีทีนี้ทางเจ้าหน้าที่นะคะอืมอ่าลุงนะคะกินแล้วให้เขากินไปค่ะกินเถอะก็มีความสุขให้เขากินนะคะ เอฟ ซี นะกินให้หายคิดถึงแม่เลย <laughs> โอ้ยนะคะเอาขนมนั่นแหละมาฝากเพื่อนนะคะ อ่าเนาะ อ่ากินให้หายคิดถึงเลยนะลูกนะ กินให้คิดถึงเลยหายคิดถึงเลยกินเยอะๆอืมเอากินเข้าไปสวัสดีค่ะคุณเดือนเพ็ญค่ะมาแล้วมาแล้ว <laughs> เนาะคุณเอเชียให้เขากินเถอะเขามีความสุขแต่เจ้าลายแต่เจ้าลายเขาก็มีความสุขสภาพของเขานะคะเนาะ
ไปน้องเลย น้องเลย ไปไปนอนไป ไปนอนไป
อืมให้เขากินเขามีความสุขค่ะ
นอนลงนอนลง
อ่าเราก็มีความสุขไปด้วยทีนี้นะ
นอนลง นอนลงเร็วๆ
อืมอุ้ยหมดนะปอยจะหมดนะน่ะ อ่าขนมปั้นขลิบนะเป็นไส้
โอ้ยไม่แบ่งน้องเลย
เป็นไส้ปลากับไส้เอ่อถั่วเหลืองแล้วก็ไส้อะไรนะไส้สับปะรดนะคะ
พี่นี่โอ้
อืม ปล่อยเขาให้เขามีความสุขปล่อยไป
เอานอนถ้างั้นหนูนอนอ่ะท้องใหญ่มากเลย
อืม อ่ามาแล้วมาแล้วค่ะคุณไมค์ทันเดอ
ท้องใหญ่มากเลยโอ้โห
ร์ค่ะสวัสดีค่ะคิดถึงเธอเสมอต้นเสมอปลายโอ้ยขอบคุณมากมากที่สุดเลยค่ะ
โอ้โห จะเอ๊ะ จะเอ๊ะ
ขอบคุณมากมายกำลังใจที่ติดตามให้ทุกกำลังใจเด้อมีค่าเกินกว่าคำบรรยายแล้วแม่ครูมา
จะเอ๊ะ
ก็มาเหมือนเดิมทิ้งไปไม่ได้คิดถึง
โอ้หมดแล้วค่ะ
อุ้ยหมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วเหลือแต่ถุงแล้วค่ะ
อ่ะไปเก็บมาให้แม่เก็บถุงมาพี่นิกกี้ไปเอาถุงมา
เหลือแต่ถุง
พี่นิกกี้คะไปเก็บของไปเก็บของน้องลายน้องลายไม่ได้กินไปเก็บของมาเดี๋ยวไม่ให้น้องลายนะคะนะคะน้องลายเจ้านี่เหมือนจะคลอด <laughs> วันนี้เลยนี่ <laughs> เอ้ยนะคะคุณเขียวสวัสดีค่ะนะคะ
จ๋า
อืม
ไปไปนอนไป
ดีใจหลายค่ะคุณไมทันเดอร์ค่ะโอ้ยน้องเขาไม่เห็นแม่สองวันไม่ได้
เดี๋ยวค่อยกินใหม่เดี๋ยวแม่ให้ใหม่ไป เดี๋ยวแม่ให้ใหม่พี่นี่กินหมดแล้วใช่ไหม
เจอเขาเมื่อคืนแล้วก็เอาขนมให้เขาอยู่แป๊บหนึ่งนะคะแต่แม่ครูก็เล่นกันด้วยแป๊บหนึ่งมาถึงกระโดดขึ้นคอเลยนะคะอืมเหมือนจะกอดเราเลยค่ะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะก็เอาขนมให้
พี่นี่กินหมดแล้ว พี่นี่กินหมดแล้ว
ให้กินแป๊บหนึ่งก็ขอตัวนอนเพราะว่าเหนื่อยค่ะเมื่อวานนี้ไปอำนาจเจริญเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าอ่าเล่าให้ฟังนะคะมีหนังสือมาจากความสุขก็ปล่อยเข้าไปเขาเล่นกันมีความสุขนะคะ
เออไปทางนู้นแล้ว
กินอิ่มค่ะกินได้นอนหลับนะคะ
โอ้ย
อ่าเหมือนกับพี่เลี้ยงเลยค่ะหุ่นเหมือนกับกับพี่เลี้ยงเลยไม่ต้องห่วงนะคะพี่เลี้ยงเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นค่ะของจริงสัจธรรม <laughs> หุ่นพี่เลี้ยงอ่าอ่าพี่เลี้ยงนะพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงนะคะดูพี่เลี้ยงนะอืม อ้าวค่ะพี่เลี้ยงดูนะคะอ่า นะ เอาเอา
โอ้
นอนอีกเลยทีนี้เอาความสุขปล่อยเขาเถอะค่ะนะโอ้พี่ปอยเอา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 พี่ปอยพี่ปอยเอา
โอ้ย โอ้
ดูเล่นกับน้องนะ เอา
เอาเอา
คงจะให้ความสุขนะคะ
เออเออโอ้โอ้โอ้
ทุกท่านเนาะอืม ที่สุดแล้วนะคะแม่ครูก็มีความสุขที่สุดแล้วพอไปได้รับหนังสือจาก
เล่นกันเบาๆ
ได้รับหนังสือจาก กรมพัฒนาที่ดินนั่นแหละค่ะเนาะอ่าก็เลยไปกรมอะไรนะ
เอาเอา
กรมที่ดินนะ อ่าจังหวัดอำนาจเจริญสาขาบัวสะพานอำเภอบัวสะพานเนาะบอกว่าที่ไปรังวัดไว้แล้วนะ
อิ่มแล้วก็เล่นกันนะเนี่ย อิ่มแล้วก็เล่นกันหยอกกันล่ะลูก
มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
หืม
อ่าเปลี่ยนแปลง อ่า เปลี่ยนแปลงอ่าที่เราวัดไว้นะคะไม่ได้เท่าเดิมมามา มามาไหมมาไหมนี่จะเล่นกับพี่ปอยอีกคะ
โอ้ย
โอ้ยดูดูดูท่าท ดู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  เอาระวังนะลูกนะระวังนะอย่าทำพี่ปอยแรงนะลูกนะ
โอ้ โอ้
พี่นิกกี้ขาลูกพี่นิกกี้ขาพี่นิกกี้ขาทำไมอ้าปากกว้างจังเลยเดี๋ยวเจ็บนะลูกนะ
อื ม
เดี๋ยวเจ็บนะน้องลาย นี่นั่นนั่นนั่นพี่นิกพี่นิกดู
เบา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 
ค่ะเกิดความอ่าเกิดความอะไรลูก เกิดความอะไรเขาเรียกว่ารำคาญขึ้นมานะ <laughs> อย่าหลอกรุนแรงแม่บอกแล้วอย่ารุนแรง
โอ
เอาเอาเอาพี่ปอยเอาดูแลกันก็แล้วกันนะคะ
้ ไปแล้ว
นะคะดูแลกันแล้วนะคะเนาะอ่านะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
นอนนอนเหนื่อยแล้วพักพักก่อน
ก็ขอส่งความสุขย้อนหลังในวันลอยกระทงนะคะ
พักก่อน พักก่อนค่ะ ไปพี่นิกพักก่อนค่ะ
ให้ทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขเนาะความทุกข์ก็ให้หายไปแล้วกับ
พักก่อนลูก นอนลงเร็ว
ลงไปแล้วนะคะ
ๆไปแล
ขอ้เข้ามาเนาะ
ว ลายนอนเลยนะนอนเลยหนูนะ
หายไปแล้วนะคะต่อไปนี้ก็มีแต่ความสุข
นอนเลยค่ะ
นะคะ ทำสิ่งใดก็ให้มีแต่ความใจเด้อค่ะคุณธนิดามาแล้วค่ะมาทักทายให้กำลังใจขอบคุณนะคะ
โอ้ย อ่ะนอนนอนนอน นอนนอนนอน นอนนอนนอน
อ่าเนาะ
นอนนอนนอน
อ่าก็
นอนนอนนอน
ดังที่ได้ยินจาก
นอนนอนนอน
อาจารย์ที่ท่าน
นอนนอนนอน
เราก็
นอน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 
คงจะได้ยินกันนั่นแหละเนาะว่าน้องหมาน่ะว่าถ้าสมมติว่าเราจะให้เขาได้รับพรกับเรานะให้เราบอกเลย
โอ้โห อิ่มแล้วนะคะ นอนอ่ะนอนเลย นอนเลยค่ะ
เวลาเขาจะไปเวลาเราจะทำบุญทำอะไรเราก็บอกเขาท่านว่าอย่างนี้นะอืมที่บอกว่าที่เทวดาไม่มาโปรดมนุษย์น่ะ
นอนเลยค่ะนอนเลยค่ะนอนเลยค่ะ พี่นิครับ
นะเราก็ฟังทุกวันแม่ครูนะคะอ่าไม่ได้ไปไหนเลยแม่ครูสุขภาพไม่ดีเลยโอ้ยคุณเอเซค่ะ
พี่นิครับ พี่นิครับ
เออ นะ
แล้วนะคะนอนแล้วนะคะ
ขอให้บริวารบุญด้วยนะคะตลอดจนครอบครัวของแม่ครูด้วยนะคะ
หนูจะนอนแล้วนะคะ จะนอนแล้วนะคะ
ขออนุโมทนาสาธุ
น้องนายนอนก่อนนะคะ
นะคุณนงนุชค่ะนะคะที่ทำให้น้องๆนะพี่นิกกี้มาพี่นิกกี้มาพี่นิกกี้มาขอบคุณหน่อยเร็ว
ไอ้จิ นอนก่อนนะคะ นอนก่อนนะคะ
พี่นิกกี้ครับพี่นิกกี้ครับมาครับโอ้โหนู่นนู่นถึงเวลากินอิ่ม <laughs> หนังท้องตึงหนังตาก็เป็นยังไงคะหย่อนแล้วค่ะหาวแล้วนะคะนี่คือเวลานอนของน้องค่ะ <laughs> กินอิ่มแล้วก็นอนเด้อคุณนงนุชนี่แหละนะคะอ่าน่ะนะคะ นะน้ำก็ให้ดูเต็มเลยนะคะวันนี้นะ มาแล้ว <laughs> เอ้ยนะคะเนี่ย เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะเอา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 เรื่องนี่นี่
ไป ไปเร็วๆวิ่ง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 
มามานี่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 
ไปไป
เอาเอา เอา
ไปไปวิ่งกับแม่เร็วๆไปเร็วๆวิ่งวิ่งวิ่งมาเร็วๆเร็ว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  ไปไปเร็วๆไปเร็วๆเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวหาอะไรให้เขาเดี๋ยวตุ๊กตาให้เขา อ่ะ อ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยลง
โอ้ โหลื่นลื่นโอ้
เอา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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา
โอ้
เอา เอา เอาอุ้ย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 
เอา โอ้โหโอ้โห โอ้ลื่นลื่น
เออเว้ยนิกกี้เอ้ย
โอ้ย
เต็มที่เลยเล่นเต็มที่เลย เล่นตีเล่นเต็มที่เลยลูกเดี๋ยวไม่หาให้เจ้าลาย
โอ้
ลายนี่ก็เอาเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยลูก
อืม พอยัง
เหนื่อยแล้วใช่ไหมน่ะ
พอแล้วเหรอเหนื่อยแล้วดิเอาไปหาแม่แล้วไปหาแม่แล้ว
เอา ไปไปหาพี่ปอยหน่อยมาทำไมเอาเอา เอาเอาเล่นเลยเอาเอา เอานี่ตัวหนึ่งเอาไหมตัวนี้เอาไหมนี่ตัวอะไรนี่ เอาไหมโอ้ย ฮะ
เอาให้น้องเล่นด้วยหน่อยดิ
ให้น้องหน่อยให้น้องให้นิกกี้ให้น้องลายด้วยเอาเอาเอา
แน่แน่
ไม่ยอมไม่ยอมชอบนะอ่ะลาย
โอ้โห
โอ้โห เอาลายเอาเอา แม่ก็กลัวเจ้าเหมือนเดิมแม่กลัวเจ้าแย่งแม่หืม หืม ไหน เอาอะไรอ่ะ อืมไป เอาไปลูกไป ผลงาน <laughs> ผลงานนิกกี้นะคะ <laughs> อ่าอันนี้ก็เป็นไง หูแหว่งเลยค่ะอันนี้จมูกไปหมดเลยค่ะ <laughs> ผลงานนิกกี้ค่ะ <laughs> เอ๊ะไอตัวนี้เป็นไงตัวนี้นี่
ตอนนั้นยังเนี่ย
ตัวนี้ทนค่ะ
ไม่ตอนนั้นยังไม่พอเขาเหวี่ยงเฉย
อ๋อตัวนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวเล็กค่ะอืมเบี่ยงแล้วไม่เป็นไรอ่ะ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วกินน้ำแล้วค่ะ <laughs> เอ้ย เอ้ยเอาเอาเอา เอายังยังชอบอีกอยู่นะคะอ่าช้างใช่ไหมนี่ ช้างน้อยค่ะช้างน้อยไม่เอาแล้วแหว่งแล้วหูจมูกนั่นแหว่งแล้วพอแล้วเอาเอาช้างน้อยไป เอาอะไรอ่ะ อะไรไม่เอา
ลายก็เหนื่อยแล้วลายจะนอนแล้ว
<laughs> เก็บไว้ก่อน อ่ะก็ขอขอบคุณนะคะ
จะนอนแล้ว
ทุกกำลังใจค่ะที่ติดตามช่อง Nikki Story นะคะที่ให้ความรักและเมตตาน้องๆนะคะ อ่ะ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 มา มานี่มา มาหาคุณแม่มาลูกมามามาขอบคุณครับ เอฟ ซี ก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับที่ลูกขอบคุณครับไหนทำหน่อยทำหน่อยขอบคุณครับนั่งลงนั่งลงขอบคุณครับลูกมา
นอนแล้ว
ดีใจจะได้กินอาหารใช่คงคิดแบบนั้นนะคะวิ่งมาแล้วก็กราบเราเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นคงจะบอกว่าแม่สวัสดีครับแม่ไปไหนมาคิดถึงจังคงจะว่าอย่างนั้นนะ
อิ่มแล้วนอนแล้ว อิ่มแล้วนอนแล้ว
<laughs> คุณ เอ ซี เอส ดีใจว่าจะกินอาหารคุณวิภาวันทีพีเรื่องจริงมาแล้วสวัสดีค่ะแม่ครู เอ้าไม่แจ้งเตือนเลยค่ะเหรอคะหรือว่าเป็นเพราะเราไม่ได้ขึ้นหรือเปล่า <laughs> เป็นกับเราไม่ขึ้นไลฟ์สดหรือเปล่าคะอืมเนาะเนี่ยค่ะเนี่ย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 เล่นอย่างนี้แหละกินอิ่มแล้วก็นอนเล่นแล้วค่ะนะคะ น้องๆมาเฝ้ากลัวแม่ครูหนีอีก สงสัยใช่ค่ะมามุดอยู่นี่อ้าวได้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 โอ้ยครับแม่ไม่ไปไหนแต่ว่าไปแน่นะพรุ่งนี้นะแม่ไปอีกนะสองวันนะลูกนะโอ้ยโอ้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 ครับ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 อู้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 ดูดูดูค่ะเอฟ
ดูดูทำหน้า โอ้ โอ้โห ขี่ปล่อยทำไม
ซี ดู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 
โอ้โห
เอ้ยดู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 คร้ับคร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 ับโอ้ยไม่ไปไหนไม่ไปไหนมาก็เอาข้าวให้กินไงพี่ปอยอยู่อยู่ไงพรุ่งนี้นะลูกพี่ปอยอยู่อยู่
โอ ย
พี่ปอยอยู่กับเอ่อพี่นิกกี้อยู่ครับแม่ก็ทำกับข้าวไว้ให้อยู่ลูกนะทำกับข้าวให้อยู่นะน้องลายนะนู่นน้องลายไปเดี๋ยวนู่นนู่นนู่นโอ้ยนะเอา อะแม่อยู่อยู่ลูกหนูจะอ้อนอะไรนั่งหนาเอามาเอาขนมมาให้ไหมอ่ะ เอาเอาเอ๊ะไม่อิ่มแล้วบอกโอ้อิ่มฝังอย่างเดียวอืมอ่ะไปพอละ <laughs> ผลให้ไม่ได้สิอย่าว่าเด้อ เขาถุงขนมมาก็หยิบให้เขาอ่าพอได้ล้างปากเนาะ
อืมกัดแล้วกัดแล้ว
อ่าล้างปากเหมือนเรานี่แหละค่ะกินแบบอิ่มน้ำสำราญแล้วก็ล้างปากของข้าวของหวานเนาะผลหมากรากไม้นู่นเจ้าลายก็ไปเงี้ยอ่าเคี้ยวกรุบๆแล้วค่ะ อ่าพี่นิกกี้ก็จัดการเลย <laughs> โอ้ดีใจค่ะนะนี่แหละความอ้อนของน้องๆเนาะอืม ความอ้อนและความน่ารักของเขา อยู่ไหนก็มามุดอืมนะคะอืม ขา <laughs> อ่านะคะ อ่าน้องมาเฝ้ากลัวแม่ครูนี้อีก สวัสดีค่ะน้องมุกค่ะมาแล้วมา